สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไร่แอปเปิลกันนะคะ ไร่แอปเปิลเป็นเจ้าของเดียวกันกับไร่เชอรี่ที่เราไปเก็บมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้เขาให้เรามาเด็ดลูกแอปเปิลอ่อนทิ้ง ลูกแอปเปิลอ่อนก็คือลูกแอปเปิลที่ มันยังไม่โตแล้วทีนี้มันอาจจะ ดูสิคะนี่ ลูกมันไม่โตไม่สมบูรณ์เจ้าของไร่เขาให้เรามาคัดออกค่ะ ก็คือแบบประมาณนี้นะคะดูสินี่ ประมาณนี้เด็ดออกทิ้งหมดเลยค่ะ เด็ดทิ้งไป เด็ดแล้วโยนลงพื้นเลยค่ะ นี่คือลูกแอปเปิลนะคะ เขาให้เด็ดทิ้งหมดเลย ให้เหลือกิ่งละ ไม่เกิน2ลูก หรือว่าพวงละไม่เกิน2ลูกค่ะ เด็ดทิ้งหมดเลยนี่ก็คือแอปเปิลทั้งนั้นค่ะ เรามารับจ้างคนไทยส่วนใหญ่ก็มารับจ้างกันที่นี่แหละ นี่ เขาให้เด็ดแบบนี้ทิ้งหมดเลยค่ะนี่ อย่างนี้นี่เด็ดทิ้งหมดเลย ให้เหลือก้านช่อละสองลูกนี่ ดกขนาดนี้เด็ดหมดเลยค่ะนี่ เด็ดแล้วโยนลงพื้นโยนลงพื้นเลย เด็ดโยน มันเป็นลูกที่ไม่ใช่ว่าไม่สมบูรณ์หรอกเพราะว่าถ้าช่อไหนที่มันใหญ่เกินไปมันก็จะ ให้ลูกที่เล็กลง คือเขาคัดคุณภาพจริงๆนี่ อย่างนี้เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะ เหลือช่อละไม่เกิน2ลูก คนไทยก็ชุดเดิมนั่นเลยค่ะ ชุดที่ไปเก็บ เชอรี่กันมา วันหนึ่งทำงานวันละ8 ชั่วโมงครึ่ง รายได้ก็ตกวันละ3,000 กว่า 3,500 ค่ะ พนักงานไทยก็ประมาณ10 กว่าคนค่ะ เดี๋ยวไปดูสิว่าเขาเด็ดกันยังไง นี่ค่ะ เขาเด็ดแล้วก็ให้โยนลงพื้นเลยเนาะ เขาเด็ดแล้วก็ให้โยนลงพื้นเลย นี่ เดี๋ยวดูสิเด็ดยังไงอ่ะ วิธีเด็ดของเขานี่ค่ะ นี่เห็นไหมนี่
ระวังนะระวังไหล
โอ้ย ลูกโตแล้วค่ะแต่นี่ให้เด็ดออกเพราะว่าพวงหนึ่งมันเยอะเกินนะ มันจะแย่งอาหารกัน นี่ค่ะ
ทั้งเด็ดทั้งร่วงเลย
พนักงาน ทั้งเด็ดทั้งร่วงนี่พนักงานเก็บนี่ เก็บมา20-30 ปีกันแล้วเนี่ยป้าคนนี้เก็บมากี่ปีแล้วคะป้า
30 ปีแล้วค่ะ
30 ปีแล้วค่ะกอบเงินไปเป็นล้านๆนี่ปีหนึ่งเงินเดือนเท่าไหร่นะ เป็นแสนค่ะทำไร่ไม่ได้ทำทุกวันนะ
ไม่ได้บวกลบคูณหารเลยยังไอ้ขี้เกียจมันว่า
นี่ เด็ดทิ้งอย่างนี้เลยค่ะ
ได้อยู่300,000
ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า300,000อย่างน้อยๆนี่300,000เนาะนี่ให้เด็ดและให้เอาทิ้งอย่างนี้เลยค่ะนี่คือลูกแอปเปิลที่เด็ดทิ้ง ก่อนที่จะโตแล้วจะทำถ้ามันโตแล้วนี่เขาไม่เด็ดอีกแล้วเนาะก็เด็ดส่งตลาดอย่างเดียวเลยค่ะนี่ พนักงานเก็บอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ มันกี่ไร่เนี่ยพี่เนื้อที่ของเขาตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ ถึงไม่100 ไร่ ป้าถึงไม่100 ไร่ฮะ100 กว่าไร่เนื้อที่ทั้งหมด100 กว่าไร่ นี่ค่ะ เชอรี่ด้วยแอปเปิลด้วยลูกแพรด้วย นี่ค่ะ มันเยอะมากพนักงานนี่20 30 30 กว่าคนนะคะนี่เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะนี่ ลูกแอปเปิล ลูกที่ยังไม่โตก็ประมาณลูกเขาอยู่ที่ประมาณ3 เดือน นี่ค่ะดกมาก ไม่แพ้เชอรี่เลยค่ะ ในรัฐนี้รู้สึกว่าเจ้านี้จะเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในรัฐนะคะ เราเก็บกันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะตอนนี้ นี่ เด็ดทิ้งไปเสียดายเนาะ ถ้าดูแล้วมันเสียดายมากเลยอ่ะ ดูสินี่ ดกขนาดนี้แล้วยังให้เด็ดทิ้งอีก สมัยก่อนนู่นสมัยปู่ย่าเขาไม่เห็นต้องเด็ดทิ้งเลยนี่รุ่นลูกเขาละ เด็ดทิ้งหมดเลย นี่ พนักงานเด็ดกันเรามาเด็ดกันแต่เช้าค่ะ ตีสัก6 โมงเช้าพอ6 โมงเช้าเสร็จ เด็ดถึงเที่ยงถ้าใครอยากกลับบ้านก็กลับถ้าใครอยากทำต่อก็ทำส่วนมากก็จะทำกันถึง8 ชั่วโมงครึ่ง บางคนเป็น10 ชั่วโมง วันหนึ่งก็ได้ ตีไปสัก 4,000 เนาะ 4,500 4,000 4,500 ต่อวันนะคะ รายได้ดีมากเลยค่ะ อยู่ที่นี่ถ้าไม่ขี้เกียจไม่อดหรอกค่ะ เพราะรายได้ดี ค่าจ้างก็แพง ค่าแรงเขาให้แพงมากเลย ถ้าเทียบกับ ที่อื่นๆนะคะ นี่คือทำงานในไร่เนาะ มันสนุกมาก ทำตั้งแต่เช้า เอาเช้าแล้วก็ถึง เที่ยงพักเที่ยง ทำไปด้วยสนุกไปด้วยได้เงินไปด้วย